ช้างไอทีวีรอบ เย็นครับ เส้นทางท้าทาย กำลังจะเริ่มขึ้นครับ ความสนุกสุดมันของช้างไอทีวีครับผม bye bye สวัสดีครับ staff ครับ staff สุดยอดครับ ออกหมดแล้วครับ ส่งแค่นี้เด้อ <laughs> พลายกันเก้าครับ งาโผล่ ออกจาก ปากแล้วครับ บอลช่วงลูก บอล ไอ้ขี้เล บอลเร็ว ได้ไหมงาออกแล้วครับ น้องเร็ว อย่าแอบดิโชว์หน่อย เล่นเหรอ แมบโอ้งาย่อยเว้ย งาย่อยเว้ย โอ้สูงเร็วว่ะ ไม่สูงเร็วแท้วะ โตเร็วแท้วะ ไหนกาอยู่ยังไงวะ กา พังน้ำทิพย์ครับ จอมหลอก จอมหลอกสองเชือกพังฟ้าใสกับพังน้ำทิพย์ครับ พอผสมปุ๊บนมแข็งขึ้นโป๊ะ มั่นใจว่าท้องปราบเซียนมาหลายรอบแล้วครับนี่รอบที่สองพังฟ้าใสก็รอบที่สองพอครบขวบที่จะคลอดไม่คลอดครับ แสบจริงๆ แต่พังไข่มุกมีทีท่าว่า จะติด จะตั้งท้องแล้วครับ3 เดือนย่าง4 เดือนครับพังไข่มุกครับผสมช่วง ปีใหม่ ช่วงหยุด พักผ่อนปีใหม่พอดี ตอนนี้ก็ย่างเข้าเมษาครับนมเริ่มตั้งไข่มาแล้วครับแค่หัวแม่โป้งมาแล้วครับ ไปจับเองมากับมือครับ เมื่อวาน แต่อันนี้ โอ้แต่นมมันยังโตอยู่อะ หรือว่ามันคลาดเคลื่อนวะฮะ อยู่ๆหลุด เดิน นึกว่าลูกหมาอีกกันในกอกลากันระวังด้วย แต่คงไม่ใช่วะ กุมภามีนาเมษา เลย2 เดือนไปแล้วนี่หวะ แล้วผสมเดือนไหนกันแน่วะ ไม่ใช่ ไอ้ฟ้าใสนู่น ไอ้ฟ้าใสผสมวันวาเลนไทน์พอดีไอ้นี้มันผสมหลังฟ้าใสนี่หว่า แต่นมมันโตอยู่น่ะ เดี๋ยวไอ้หนูออกัส โอ้ทำไมแข้งขากำยำวะยิ่งโตฮะไอ้หนูน้อยโอ้โอ้โอ้ ไอ้ขี้ดื้อ เดี๋ยวไปหาพี่หน่อยไปหาพี่หน่อยไป ไหนอยู่ไหนพังชบาแก้ว โอ้เย็นฉ่ำสบายใจเลย เย็นฉ่ำสบายใจเลยไอ้หนูน้อยคนหัวปี ของพ่อ2 ขวบกว่าจะ3 ขวบแล้วโอ้โห ทำไมมันตู้ตากงี้วะไอ้สาวน้อย แม่ก็สูงขึ้นเนี่ย แม่ โฟกัสก็สูงขึ้นนะพี่ซอ โตขึ้นปีนี้กี่ปีแล้ว15 16 ปีแล้วบอกโฟกัสอ่ะ คุณแม่สาวอ่ะ โอ้ ต้องถือไม้เรียวด้วยไม่ได้ เดี๋ยวเคี่ยนเลย จ้าเดี๋ยวจ้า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 สวยๆเลยจ้าจ้าลูกจ้าจ้าไม่เอาไม่เอาไม่ใช่กล้องกินโทรศัพท์ไม่เอียงวะ โอ้ เนื้อหนัง ตุ๊ตาแถววะ ถอยไม่เอา กินบ่กินบ่ไม้เรียวอ่ะหมกหวายกินบ่ ฮะ ทะลึ่งละทะลึ่งละ นู่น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 พี่ซออยู่นู่นนู่นพี่ซอนู่นนู่นอยู่ข้างหลังนู่นไปเลยไป ไปไปไป ไปคอบวมหรอช้างอ่ะอุ้ย คอดูไม่ได้เลย อุ้ย ไม่บวมพี่ในหัวล้อเล่น <laughs> อุ้ยขามัน เอาไปต้มยำนี่ไหมนี่ โว้ นี่แหละไอ้ตุ๊ตาตัวจริง โอ้ อุ้ย อุ้ย อุ้ยตายแล้วดูคออ่ะกี่ชั้นเนี่ยคอมันคอหมูเลย ไอ้ก้นหัวปีของพ่อ ค่อยๆฝึกทีละนิด
เยอะเยอะเออ
มันออกเสียงยัง เสียงออกไงเสียงมัน
ยัง
ยังเหรอ2 ขวบกว่าเหมือนช้าง5-6 ขวบดูคอมันคอเหมือนคอบวมเลยนะ คองี้หายากว่ะหาที่ไหนได้ดูดิ หน้าตีเดี๋ยวนี้ มันเขี้ยวมันเกิน ดู
เยอะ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 
ตัวสวยตัวดีมักจะไม่อยู่แม่งตายหมดไอ้นี้ไม่สวยหรอกมีตำหนิ มีราวท้องนิดนึงนั่นแหละตำหนิแล้วไม่ตายแล้ว ตัวที่ครบเครื่องไม่มีที่ติตายหมด
เฮ้ยอย่ากันนะนี่
<laughs> เดี๋ยวมันเอาขนายปักหัวนะ
ครับ
ดูหางมันวะ ดูขาหลังมันอะ ขาหลังมันบวมเลยอะดูอุ้ยทำไมกำยำงี้วะ ไหนรับ18อยู่ไหนรับ18อยู่ไหนลูกเอ้ยไม่เอา
มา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 
ดูวะ นี่ นั่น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 ไป ไม่เอาสายตาไม่ดี นิสัยไม่เอาไม่ฝึกให้ดุ ให้รู้จักไม้เรียวไว้ก่อน
พอแล้วไม่มีอะไรไป
ดูหาง ดูอ่ะ หางมีปิ้งหาง ขี้เหร่แท้วะ ขี้เหร่แท้วะลูกสาวพ่อ เหมือนสีดอเลยเว้ย โอ้ หายคิดถึงเลยชื่นใจเลยว่ะ ก็น่างวงมันนะมันมีขนายด้วยป่ะวันเมื่อก่อนไม่มีขนายไม่โผล่ในเนื้อขึ้นมาแล้วนะ ขนายสองข้างเลย ดูเหมือนช้างตัวผู้เลยถ้าขนายยาวมาเนี่ยลูกช้างตัวผู้เลยนี่ ไม่รู้จักทำคนด้วยอย่าฝึกให้มันดุไม่เอา ถ้ามันเที่ยวทำหน้าตายุบยับหน้างวงทำโยกใส่ตีเลย ฝึกแต่ตอนนี้แหละ ชอบเล่นชอบเล่น ไอ้ขี้อ้อน ไอ้ขี้อ้อน กัดหูเลยเดี๋ยว โอเคครับ บรรยากาศยามเย็นที่ pangchangkamala ครับบ้านที่แสนอบอุ่นของพวกเราครับทีมงานchanghai Thailand ครับสวัสดีครับ changhai channel สวัสดีครับ